เป็นสิวหนักมากผิวที่แพ้ง่ายไปใช้อะไรที่มันแรงๆอีกอะพี่คะมันใช้ได้กี่ครั้งว่าความคิดเนี่ยควรไปพักเลยทุกคน ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเราในช่อง Primulass กันอีกแล้วนะคะ สืบเนื่องจากว่าคลิปแรกใน YouTube ของเรานั้นได้รับเสียงแบบตอบรับเกินคาดหมาย นั่นก็คือคลิปเจ็ดทริคลับหายขาดจากการเป็นสิวด้วยตัวเองนะเพื่อนๆ มีเพื่อนๆที่ดูคลิปของปริมแล้วเอาไปทำตามนะ feedback กลับมาว่าเอ้ยสิวมันลดลงจริงๆ แล้วก็ผิวหน้ามันดูแข็งแรงขึ้น สิวขึ้นได้ยากขึ้น เดี๋ยวใครที่ยังไม่ดูนะ เดี๋ยวก็จะทิ้งวิดีโอไว้ให้นะจ๊ะ ส่วนใครที่เข้ามาดูแล้วในคลิปนี้ เราก็จะมาเอาทริคทั้งหมดทั้งมวลที่ปริมค้นพบมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะ แล้วก็เอามาอัปเดตในเวอร์ชั่นปีนี้ด้วยว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้เราเนี่ยสิวแบบเอาพูดตรงๆเลยว่าหายขาดกันเลยทีเดียวนะ ถ้าสมมุติว่าไม่นับตอนที่ประจำเดือนมาก็อาจจะมีขึ้นมาสักเม็ดนึงอะไรประมาณนี้เนาะ เอาเป็นว่าสภาพหน้าเราเนี่ยเปลี่ยนจากหน้าที่เป็นสิวหนักมาก เป็นสิวเรื้อรังนะ แล้วก็เป็นสิวอุดตันด้วย แล้วก็ผิวหน้าบอบบาง ไม่แข็งแรง ผิวแพ้ง่าย ผิวมันขาดน้ำนะ สู่หน้าที่มีความว่าเอ้ย สิวขึ้นได้ยากขึ้น แล้วก็ผิวเนี่ยมีความว่าดูดีขึ้น ก็ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวปริมเนี่ยจะขอแบ่งเป็นสองช่วงนะ ช่วงแรกเนี่ยปริมจะพูดถึงเกี่ยวกับพฤติกรรมการใช้ชีวิต แล้วก็พวกแบบสกินแคร์ part หลังเนี่ยปริมจะพูดถึงในเรื่องของการปรับพฤติกรรมการกินนะ ที่ทำให้ปริมหายขาดจากการเป็นสิว มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยดีกว่านะเพื่อนๆหลังจากที่ปริมเนี่ยตื่นนอนนะปริมก็จะไปเสียบกาน้ำร้อนทิ้งไว้ เพื่อที่จะเอาน้ำอุ่นเนี่ยมาผสมกับน้ำมะนาว น้ำมะนาวที่ปริมใช้เนี่ยก็จะใช้ประมาณครึ่งลูกนะทุกคนจะผสมกับน้ำอุ่นเนี่ยทานก่อนมื้ออาหารทุกๆสิ่งอย่างเลยประมาณ ยี่สิบ นาที เพราะสิ่งนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ดีท็อกของเสียจากร่างกายนะ ใครที่ท้องผูกถ่ายยากอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ลองไปทำดูมากๆเลย เพื่อนๆอาจจะคิดว่าเฮ้ยเรื่องสิวกับเรื่องระบบขับถ่ายเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกันด้วยหรอ อวัยวะมันดูค่อนข้างไกลกันมากๆ ทุกคนมันเกี่ยวเนื่องกันมากๆเลยนะ การที่เราเนี่ยขับถ่ายทุกวันเนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยหายจากการเป็นสิวได้นะ อยากให้เพื่อนๆทุกคนลองไปทำกันดูจริงๆ เพราะวิธีนี้เนี่ยมัน work มาก การที่เราขับถ่ายทุกวันน่ะ ผิวพรรณต่างๆอะไรมันก็คือแบบดีขึ้นมากๆจริงๆอะข้อที่สองนะเพื่อนๆนั่นก็คือการที่เราจะต้องล้างหน้าให้สะอาด หลังจากที่เรากลับมาจากเรียนเอยหรือว่าหลังจากการที่เรากลับมาจากทำงานเอยนะ เราต้องรีบเคลียร์เครื่องสำอางออกจากหน้าให้เร็วที่สุดเพื่อนๆ เพราะว่ายิ่งปล่อยไปเนี่ยมันก็จะยิ่งแบบเกิดการอุดตันของเครื่องสำอางบนใบหน้าเราได้ง่ายขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปริมก็จะรีบเคลียร์เครื่องสำอางทันทีหลังจากที่ปริมเนี่ยเออกลับมาถึงห้องแล้วเนาะก็จะใช้สำลีกับ cleanser นะเช็ดให้สะอาด แล้วหลังจากนั้นเนี่ยปริมก็จะใช้เครื่องล้างหน้านะทุกคนเป็นเครื่องล้างหน้าของมิเรทุกวันที่ปริมมีการแต่งหน้า หลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนปริมก็จะใช้ทิชชู่ในการซับหน้า ย้ำนะคะว่าทิชชู่ในการซับหน้า เพราะว่าถ้าเราเนี่ยใช้ผ้าเช็ดตัวของเราเนี่ยในการซับหน้าใช่ไหมผ้าเช็ดตัวเนี่ยบางทีเราก็เอามาเช็ดแขนขาต่างๆนะ มันเป็นที่หมักหมมของแบคทีเรียทุกคน เพราะฉะนั้นการใช้ทิชชู่เนี่ยมันก็จะสะอาดมั่นใจกว่าว่ามันเนี่ยไม่มีแบคทีเรียสะสมในนั้นแน่นอนมาถึงข้อที่สามนะนั่นก็คือเลือกสกินแคร์ที่เหมาะสมกับผิวหน้า แต่ก่อนปิมบอกเลยว่าปิมเนี่ยมีความคิดที่ว่าเฮ้ยผิวหน้าฉันเป็นสิวฉันต้องใช้อะไรที่มันแรงๆเว้ยสิวฉันถึงจะได้หาย แรงๆในที่นี้ก็พวกแบบเปอร์เซ็นต์ เอ เอช เอ บี เอช เอ สูงๆอะไรอย่างเงี้ยเพิ่งมาค้นพบทีหลังว่าความคิดเนี่ยควรไปพักเลยทุกคน เพราะยิ่งการที่เราเนี่ยมีผิวที่แพ้ง่ายบอบบางสิวขึ้นง่าย แล้วยิ่งไปใช้อะไรที่มันแรงๆอีกอะ่ะมันจะไม่ทำให้เราหายขาดจากการเป็นสิวเลยนะ สิ่งที่เราควรทำเนี่ยควรต้องใช้อะไรที่มันอ่อนโยนบอบบางต่อผิวแพ้ง่าย หรือจะเป็นพวกแบบสกินแคร์ออร์แกนิกไปเลยก็ยิ่งดี อันนี้แหละทุกคนที่จะทำให้ผิวเราเนี่ยหายขาดจากการเป็นสิวเรื้อรังได้จริงๆนะ และมาถึงคำถามที่ทุกคน ดี เอ็ม มาแบบว่าเยอะมากๆ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมีความว่าภูมิใจในหน้าสดใช่ไหมก็อัพสตอลง story ใน ไอ จี แล้วแบบเพื่อนๆเนี่ยชอบเห็นว่าเอ้ยบางครั้งเนี่ยเวลาปิมประจำเดือนมาใช่ไหมก็จะมีสิวขึ้นแบบเม็ดสองเม็ดอะไรเงี้ยพอเราอัพ story หน้าสดพออีกวันนึงเราอัพ story หน้าสดอีกเพื่อนๆเห็นทุกคนทุกคนสังเกตกันมากๆว่าสิวเนี่ยเมื่อวานมันยังดูแบบว่าเอ้ยบวมๆเป่งๆทำไมอีกวันนึงสิวมันยุบนั่นทำให้ปิมได้รับแบบ ดี เอ็ม มาเยอะมากๆว่าพี่ใช้เจลแต้มสิวของอะไรคะทีนี้ถ้าเราไล่ตอบก็คงไม่หมดเพราะฉะนั้นเราจะมาตอบในคลิปนี้เลยว่านี่ทุกคนเราใช้เจลแต้มสิวตัวนี้แล้วแบบกรี๊ดหนักมากจริงอ่ะทุกคนตัวนี้เลยนะจ๊ะ peurri น้องเป็นเจลแต้มสิวเวชสำอางด้วยนวัตกรรมเอกสิทธิ์แอคนาไซลิกนะทุกคนกำจัดสิวหัวดื้อจบทุกกระบวนการสิวแบบไม่ทิ้งรอย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้เนี่ยรู้สึกได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย อ่ะ งงดิ อะไรคือแอคนาไซลิก แอคนาไซลิกเนี่ยคือนวัตกรรมที่ทำให้สารสำคัญเนี่ยสามารถซึมผ่านใต้ชั้นผิวได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยควบคุมการปล่อยสารสำคัญนะไปยังใต้ผิวหนังอย่างสม่ำเสมออ่ะเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์หลังจากที่ปริมใช้งานนะปริมรู้สึกว่าใช้ peurri แล้วเนี่ยสิวยุบจริง สิวหายจริง ทาทิ้งไว้หนึ่งวันเนี่ยรู้สึกเลยนะว่าอาการบวมอาการแดงอาการอักเสบจากสิวเนี่ยน้อยลงมากๆเลยเพื่อนๆ ปกติเนี่ยทุกคนปริมอาจจะเป็นสิวที่แบบเป็นจุดเดิมๆเป็นซ้ำซากอะนึกออกปะแต่ตั้งแต่มาใช้ peurri เนี่ยรู้สึกเลยนะว่าเฮ้ยมันเหมือนกำจัดสิวที่ต้นตอจริงๆ หายขาดจากการเป็นสิวแบบที่เดิมๆเลย และอย่างเนี่ยน้อง peurri อ่ะเขาอ่อนโยนมากๆนะ เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่าย และที่ชอบมากๆอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือ ทุกคนปิมรู้สึกว่ารอยดำรอยแดงหลังจากการเป็นสิวเนี่ยน้อยมากๆเลยเพื่อนๆ น้อยที่สุดตั้งแต่ใช้เจลแต้มสิวมาเลยนะ ก็ตัวนี้ชอบมากๆ ปิมได้มาในราคา อ่าสองร้อยยี่สิบเก้า บาท สามารถหาซื้อได้ที่ Watsons Boots EVEANDBOY นะแล้วหรือว่าจะเป็นร้านขายยา หรือถ้าใครไม่สะดวกก็สามารถซื้อได้ที่ช่องทางออนไลน์นะ Facebook Page peurri ที เอช ต่อไปข้อที่สี่กันแล้วนะทุกคน ข้อที่สี่นั่นก็คือว่าเราเนี่ยจำเป็นที่ต้องใช้ moisturizer บางคนเนี่ยที่เป็นสิวอะเขาจะชอบพูดกัน เขาจะชอบบอกกันว่า เฮ้ย เป็นสิวอะเราต้องทำให้หน้ามันแห้งๆเว้ย สิวมันจะได้ไม่ขึ้น แต่อันเนี้ยทุกคนเป็นความคิดที่บอกตามตรงเลยว่าผิดแบบผิดมหันต์เลยอะการที่เราเป็นสิวแล้วยิ่งเราไปทำให้หน้ามันแห้งอีกอะจะยิ่งทำให้แบบ เราเป็นสิวซ้ำซาก เพราะอะไร เพราะ skin barrier ของเราเนี่ยไม่แข็งแรง จะยิ่งทำให้หน้าเราเนี่ยขาดน้ำไม่แข็งแรง แล้วก็เป็นสิวซ้ำซาก ซ้ำซากไม่หายขาดสักทีนะ เพราะฉะนั้นการใช้มอยเจอไรเซอร์จึงเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะสำหรับคนที่เป็นสิว และการเลือกมอยเจอไรเซอร์เนี่ยก็เป็นอะไรที่สำคัญมากเช่นเดียวกัน เราต้องเลือกให้แบบเนื้อมันมีความบางเบาเหมาะสมกับผิวหน้าของเรานะ ซึ่งมอยเจอไรเซอร์ที่บอกตามตรงเลยว่าปลื้มมากๆอยู่ในช่วงนี้นะ นั่นก็คือน้องตัวนี้เลยจ้า cereve นะจ้าทุกคนตัวนี้จะเป็นคนละรุ่นนะกับที่เรา บอกไปในคลิป Favorite สองพันยี่สิบ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยมันจะมีความว่าเนื้อมันจะหนักกว่าตัวนั้นนิดหน่อย ตัวนี้มันจะให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากๆ แล้วก็ทำให้หน้าเราฟูขึ้นมากๆเลยทุกคน แล้วก็รู้สึกเลยนะว่าหน้าเราเนี่ยละเอียดขึ้นด้วย ตัวนี้ปริมได้มาจากวัตสันราคาแบบหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าบาทเองรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ดีมากๆนะ ใครที่ไม่ได้มีปัญหาสิวอุดตันก็ค่อนข้างแนะนำเลยทุกคนลองใช้ดูตัวนี้ดีมากจริง ข้อที่ห้านะนั่นก็คือว่าเราเนี่ยจำเป็นที่ต้องซักปลอกหมอนบ่อยๆอ่ารู้เลยทุกคนขี้เกียจเหมือนปิมนั่นแหละ
บางครั้งอะสามสี่เดือนก็ไม่ได้ซักเป็นปะ
ปิมเชื่อนะว่าเพื่อนๆบางคนเนี่ยเป็นแล้วทุกคนปลอกหมอนเป็นอะไรที่ใกล้กับหน้าเรามากๆแล้วแบบมันเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคอะนึกออกปะถ้าสมมติว่าเราอะแบบไม่ได้ซักบ่อยๆนะยิ่งใครที่นอนชอบนอนคว่ำเหมือนปิมเนี่ยคือไม่ต้องหาเลยสาเหตุก็อาจจะมาจากปลอกหมอนก็ได้นะที่เราเป็นสิวปิมสังเกตมีอยู่ช่วงนึงปิมอะชอบนอนแบบตะแคงใช่ไหมแล้วหน้าข้างที่เราเอาลงกับหมอนเนี่ยเฮ้ยมันเป็นแบบเป็นสิวอยู่ฝั่งเดียวอะทุกคนก็อาจจะเป็นเพราะว่านั่นแหละปิมไม่ได้ซักปลอกหมอนนะหรือถ้าจะให้ปิมแนะนำทุกคนปิมมีแบบ item หนึ่งที่ใช้แล้วแบบ love มากๆนั่นก็คือตัวนี้เลยจ้า yokochan นะทุกคนเป็นปลอกหมอนลดสิวทุกคนแบบนวัตกรรมดีมากๆเดี๋ยวนี้ไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะมีปลอกหมอนแบบลดทรงลดสิวอะไรแบบนี้ได้แล้วเนาะน้องเขาเนี่ยเป็นปลอกหมอนที่ผลิตจากเส้นใย nano zinc เส้นใย nano zinc เนี่ยช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย P. acne นั่นก็คือสาเหตุแห่งการเกิดสิวนั่นเองนะจ๊ะแล้วก็ช่วยยับยั้งนะการเกิดเชื้อราไลฝุ่นต่างๆนะเหมาะมากๆสำหรับคนเป็นภูมิแพ้เหมือนเรานะบางทีนอนนอนก็แบบจามๆนึกออกปะและที่ดีไปกว่านั้นทุกคนคือน้องเขาเนี่ยช่วยลดกลิ่นเหม็นได้ด้วย
เหมาะมากๆสำหรับใครที่แบบเฮ้ยขี้เกียจซักปลอกหมอนบ่อยๆ หรือว่าใครที่แบบนอนแล้วน้ำลายแบบน้ำลายไหล
พอปิมได้มาลองใช้เจ้าน้องปลอกหมอนตัวนี้นะควบคู่ไปกับการรักษาสิวรู้สึกเลยนะเพื่อนๆว่าสิวเนี่ยมันลดลงจริงๆแล้วแบบที่ชอบมากๆอย่างหนึ่งก็คือทุกคนมันนุ่มมากๆแบบเวลานอนคือสบายผิวหน้ามากๆลดการเสียดสีระหว่างปลอกหมอนกับผิวหน้าเราด้วยนะแล้วบางคนถามว่า
พี่คะมันใช้ได้กี่ครั้งซักแล้วแบบประสิทธิภาพมันจะหายไปไหม
ตอบได้เลยทุกคนว่าแบบซักร้อยครั้งประสิทธิภาพก็ยังเท่าเดิมถือเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างคุ้มมากๆเราเนี่ยใช้เวลากับหมอนของเราเนี่ยวันหนึ่งขั้นต่ำก็แบบ หก เจ็ด แปด ชั่วโมงแล้วปะเอาจริงๆคือคุ้มมากๆเดี๋ยวปิมก็จะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้นะคะ เดินทางมาถึง part หลังกันแล้วนะทุกคนก็จะเป็นเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินนะคะมาเริ่มกันที่ข้อที่หกนั่นก็คือการที่เราเนี่ยงดผลิตภัณฑ์จากนมนะก็อย่างเช่นพวกแบบนมวัวพวกชีสพวกเนยนะทุกคนเพราะสิ่งนี้เนี่ยจะทำให้ต่อมไขมันเราเนี่ยทำงานหนักก่อให้เกิดการอุดตันขึ้นและแน่นอนเลยทุกคนเมื่อมันอุดตันแล้วก็คือเป็นสิวต่อไปนั่นเองนะเราก็จะดื่มเป็นพวกแบบนมถั่วเหลืองแทนหรือจะเป็นพวกแบบ almond milk แทนนะจ๊ะ ข้อต่อไปข้อที่เจ็ดนั่นก็คือดื่มน้ำเยอะๆทุกคนอันนี้ปิมบอกแบบแทบทุกคลิปเลยการดื่มน้ำเนี่ยนอกจากทำให้เราเนี่ยผิวดีขึ้นผิวเปล่งปลั่งขึ้นแล้วเนี่ยมันยังช่วยลดโอกาสการเกิดสิวเราได้จริงๆนะทุกคนแล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นโดยปริมเนี่ยจะคำนวณจากน้ำหนักตัวของเราโดยที่น้ำหนักตัวของเราคูณกับ สองจุดสอง คูณ สามสิบ แล้วก็หารสองนะจ๊ะจะเป็นปริมาณน้ำในหน่วยมิลลิลิตรนะทุกคนที่เราจะต้องดื่มในแต่ละวันทุกคนทำเหอะจริงๆลองดูสิวมันดีขึ้นมากๆจริงผิวเราก็จะเปล่งปลั่งมากขึ้นด้วย มาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะทุกคนนั่นก็คือข้อที่แปดข้อที่แปดก็คือเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องงดพวกอาหารจังฟู้ดนะหรือว่าอาหารที่มีน้ำตาลสูงอย่างเช่นพวกแบบชานมไข่มุกไข่มุกอย่างเงี้ยจริงๆมันก็ทานได้แหละทุกคนถ้าสมมติว่าเราไม่ทานเลยมันก็จะแบบเครียดป่ะแบบ
ใช้ชีวิตมาแล้วก็แบบอุ้ยไม่ได้กินพวกแบบอาหารที่ไก่ทงไก่ทอดอะไรอย่างนี้ที่อยากกินเลยก็
เอาเป็นว่าลดดีกว่าใช้คำว่าลดดีกว่าลดปริมาณพวกแบบจังฟู้ดพวกแบบของหวานพวกน้ำหวานเนี่ยให้ลดลงนะแล้วก็หันมาทานพวกแบบผักผลไม้ให้มากขึ้นเพราะสิ่งนี้เนี่ยจะทำให้ช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายเราด้วยนะแล้วก็ช่วยให้ผิวพรรณเราเนี่ยดีขึ้นมากๆและหลังจากนั้นเนี่ยทุกคนจะเห็นได้เลยนะว่าสิวเนี่ยมันจะลดลงมากจริงจากการที่เราเปลี่ยนพฤติกรรมการกินนะ ทุกคนก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะสำหรับ how to หายขาดจากการเป็นสิวด้วยตัวเองเวอร์ชันอัปเดตนะทุกคนหวังว่าคลิปเนี้ยจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแต่คิดว่าก็มากแหละเป็นกำลังใจให้นะสำหรับคนที่เป็นสิวอยู่ปิมเข้าใจเลยว่าทุกคนแบบท้อแท้เพราะว่าปิมอ่ะก็เคย
ผ่านช่วงเวลานั้นๆมาแล้วแบบไม่อยากดูกระจกเลยซะด้วยซ้ำอ่ะแบบตื่นขึ้นมาแล้วมันก็รู้สึกหงุดหงิดไม่อยากดูกระจกแบบร้องไห้ในทุกๆวันเพราะว่าหน้าเราเป็นสิวนะ
ปิมเชื่อเลยว่าถ้าทุกคนเนี่ย follow ตามแปดข้อเนี่ยมันจะดีขึ้นทุกคนให้แบบ keep going ต่อไปนะจ๊ะอย่าลืมนะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ เราด้วยในการแบบผลิตคลิปใหม่ๆอ่ะไปแล้วนะทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ